เหมามาก็หลักหลายหมื่นอยู่นะครับ วันนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นย่อยๆนะครับ ครับ วันนี้นะครับ ได้ไปซื้อพระนอกสถานที่มานะครับ ที่บางพลีสมุทรปราการ ก็ได้ เนี่ยชุดหนึ่งนะครับ ชุดใหญ่นะครับ เนี่ยที่เห็นนี่เป็นพวกพระแท้หมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้หมดเลย
พระย่อยทั่ว
แล้วก็มีพระย่อยๆทั่วไปนะครับ ก็เหมามาก็หลักหลายหมื่นอยู่นะครับ วันนี้ครับ เนี่ยที่เห็นก็เลยต้องเอามานั่ง แกะออกจากหนังสือแล้วก็มานั่งเรียงเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นย่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ หลวงปู่แก้วนะครับ เกสาโล วัดละหารไร่ระยองนะครับ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ องค์นี้ตอนนี้ก็อยู่ประมาณหลักพันปลายๆอะไรเงี้ยครับ ถ้ามีจำนวนเยอะๆ เราจะวิ่งไปซื้อถึงที่บ้านเลยนะครับ แล้วก็ลองส่งรูปมาให้ทางร้านเป็นหนึ่งเรื่องพระเครื่องครับ เดี๋ยวจะมีทีมงานเข้าไปดูนะครับ แล้วก็พิจารณาว่าพระที่ส่งมาเล่นหรือไม่เล่นนะครับ แล้วก็มีราคาหรือไม่มีราคานะครับ ถ้ามีราคาทางร้าน ไปซื้อถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ แล้วก็รับเงินสดรออยู่ที่บ้านได้เลยครับ ทางร้านเป็นหนึ่งเรื่องพระเครื่องครับ เช็คพระฟรีนะครับ วันนี้ก็ขอนั่งดูดูคัดคัดพระก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว EP ต่อไปจะมาแบบเอาพระให้ดูนะครับว่าอันไหนพอมีราคาแบบหลักพันหลักอะไรอย่างนี้ครับ ครับ วันนี้ก็ลาก่อนครับ ขอบคุณครับ